สัตว์เอ้ย
เออ เจอกูสัตว์กูมีแผน
แผนพ่อไงสัตว์
ไอ้เหี้ยมีไข่ไอ้สัตว์
ยืนมองอะดิเฮีย
ยกปืนทิ้งดิ
สัตว์ก็ไม่ต้องมีทิ้งปืนไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยทิ้งปืนเลยเงี้ยบวกกันเดี๋ยว
ミッションスタートよ。失敗を許さないから。
ว้าพ่อแก่สัตว์
ว่าพ่อ
敵から攻撃されてるのよ。
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ว้าบอกไอ้เหี้ย
早く援護しなさいよ。
กระโปงลิงไอ้เหี้ย
มึงรีบฆ่ามันดิเหี้ยเดี๋ยวมันอันนี้เดี๋ยวมันติดท้องกันหมด
เฮ้ยใครมาไข่แดงกูไอ้สัตว์
สัตว์เอ้ยไข่แดง แม่งปลากันหมดกัน
เอาแล้ว
เป็นแค่แม่งเริ่มมีฝึกปลาแล้วสัตว์ กูไม่ทันปลาเลยเหี้ย เจ็บแม่
เฮ้ยหนีแป๊บ ได้ละ
เหี้ยกายพ่อมึงตายเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยอาคัดอเฮีย
วันยาไอ้สัตว์วันยาต้องตัวอะไรสัตว์
เฮียโคตรโปกไอ้สัตว์
援護しな。このままいたら
เหี้ยมันปากู
ไอ้แก่ไอ้สัตว์
私の指示があったとして敵から攻撃されてるのよ。
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียแก่กากไอ้สัตว์เอ้ยเซ็ง
早く援護しなさいよ。
เหี้ยกูโดนปาไอ้สัตว์ตรงนี้
กูก็โดนเลยสัตว์โดนกันหมดเลยเหี้ย
อ่อนไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะนอนเข้าหน้าวะ
敵軍撃。
สัตว์ไม่พยาบาลเลยสัตว์
ไงไอ้สัตว์ ติดเผื่อไว้ดิเฮีย
ไอ้เหี้ย
เว้ยมันเด้งเข้าหน้าตัวเองไว้สัตว์เอ้ยไม่ถอนปงเปงไว้เฮีย
敵から攻撃されてるのよ。かっこいいじゃない。
ไข่แดงไหมสัตว์
ไอสัตว์มาไอ้เหี้ยทิ้งปืนไอ้สัตว์
เข้ามาเลยมาเข้ามาเลยมาสัตว์เด้งเข้าหน้าเลยเฮีย
ทิ้งปืนไอ้เหี้ย
ทิ้งปืน
ทิ้งปืนแป๊บ ทิ้งปืนดิ
敵から攻撃されてるのよ。
ไอสัตว์เอ้ยแตกเลยเฮีย
早く援護しなさいよ。
เฮ้ย
ปืนดิ
いつまで寝てるの？
สัตว์รู้ไหมเฮีย
ไอสัตว์ไม่ตายดิพวกนี้ถ้าไม่ตายไอ้เหี้ย
わかってるわね。
ร้อยตังค์ไอ้สัตว์
เอาพ่อกูหายตัวไปไอ้สัตว์
敵から攻撃されてるのよ。かっこいいじゃない。かっ
เฮีย
เวลาไอ้สัตว์
เวลาดิต้องเป๊กไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์สะท้อนสะท้อนฆ่าตัวตายแม่ง
こいいじゃない。
เอ้าทำไมกูตายสัตว์
เลยเฮีย อ้าวควายเลย
ทำไมกูตายวะเหี้ย
มันไม่ได้ถอนปงเป้งนะไอ้สัตว์มึงยิงไปมันก็ถอนเข้าหน้าดีเฮีย
ไม่ชนะเนี่ยไอ้เหี้ยสู้ได้ไอ้สัตว์
เอ้าเย็ดเข้
เข้าใจป่ะมันไม่ได้เด้งไปเด้งมานะเว้ย
อ้าวเฮียแล้วทิ้งปืน
นั่นแหละ
เอาละเย็ดแม่แล้วกูติดกูกูติด skill มันโดนด้วยวะ
スペシャルアタック。
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
สะท้อนอ่ะคือแบบ ติดติดไม่ติดก็สะท้อนอยู่ดีไอ้เหี้ยคนยิง
かっこいいじゃない。あなたにしてはよく
คนยิงถ้ามันเด้งเข้า
แล้วกูโดน
できたわね。
หน้าคือตายอยู่ดีต่อให้มึงมี
では、
เออ
กระจกยาตาก็เหอะ
おかえりなさい。
โวยเอ้ย